สวัสดีจ้าครับวันนี้ตื่นแล้วแปรงฟันแล้วนี่ ยียีฟันสะอาดนะเดี๋ยววันนี้เราจะไปขนของจากห้องเพลินที่ศรีราชานะกลับมาที่กรุงเทพแต่ว่าเราจะเริ่มวันโดยการที่จะไปหาผัดไทยกินคิดว่าน่าจะได้กินนะร้านผัดไทยคุณนุชเพราะว่าเมื่อวานกู search ผัดไทยเจนุชแล้วไม่เจอต้องเป็นคุณนุชโอเคนะแล้วก็เราก็ไปโอซีแล้วเราก็ยิงตองยิงตองอะไรวะยิงตรงไปนู่นไปศรีราชาวันนี้เราไปศรีราชาแล้วเราก็กลับเลยไม่ได้นอนพักที่นู่นนะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะแต่พยายามทำให้มันสำเร็จปลอดภัยนะครับสวัสดีจ้าครับอรุณสวัสดิ์
ด้วยอ่ะ
ทำไมเพลินถึงกดลิฟต์ชั้นเก้า
ปาล์มนั่นแหละกดปาล์มเข้ามาปาล์มก็กดเลย
แล้วเราจะได้ลงกันไปไหมเราจะได้เริ่มวันไหม เนี่ยต้องเป็นเขาเนี่ยที่มากดชั้นหนึ่งเห็นไหมหลักฐานคาตา
เขา เขาหิว
กุกกี้กุกกี้กุกกี้กุ๊ก
ปาล์มเลิกพูดได้แล้ว
กุกกี้กุกกี้กุกกี้กุ๊กเมา
เมื่อคืนว่าเขาว่าเขาพูดทำไม
กินกาแฟซีเสร็จแล้ววันนี้อย่างซิ่งเลยอย่างเปรี้ยวเลยวันนี้พี่แชมป์เขาไปขอมะนาวมาแล้วก็เป็นกาแฟเกลือแล้วก็มะนาวแม่งแบบขาดแค่พริกนะมันจะเป็นพริกเกลือนะอีกนิดเดียวนะจริงถ้าเป็นพริกเกลือนะมันน่าจะเด็ดนะเดี๋ยวรอดูว่าเดี๋ยวเราจะได้กินเมนูอะไรเป็นโอมากาเสะกาแฟกันอีกในคราวหน้านะ
แต่ว่าถ้าใครอยากลองเมนูนี้เวลามาไม่ไม่เวลา
ไม่มีไม่มี พวกคุณสั่งไม่ได้นี่คือเมนูของผมคนเดียวเท่านั้น
เวลามา แอล โอ ซี ให้พกมะนาวมา
ไอ้พกมะนาวมาแล้วบอกว่าพี่มะนาวเกลือให้หน่อย <laughs> ถ้ามาจากกูนะถ้ามาจากกูบอกด้วยว่ามาจากกูเขาจะได้แบบเอ้าเฮียปาล์มแม่งดังเหมือนกันนะ <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเราจะไปชลบุรีกันเพื่อไปขนของเพลินกลับมาที่คอนโดเพลินที่กรุงเทพนะไปเริ่มเดินทาง มาถึงห้องเพลินที่ชลบุรีเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ขับรถมาขับรถเร็วด้วยเร็วเกิน <laughs> เหมือนแบบได้ใช้ประสิทธิภาพรถเต็มที่นี่เพิ่งขับเหยียบเต็มเลยเพิ่งรู้ว่ามันได้ถึงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบซึ่ง มันอยู่นะขับสนุกอยู่ขับสนุกอยู่แต่ว่าเราจะต้องขนของเก็บของนี่น่าจะรอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวก็หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วตรงนี้ขับกลับไปที่กรุงเทพแล้วก็ไปที่ปปิ่นเกล้าเพื่อจะไปนั่งตัดคลิปวันนี้ก่อนนะแต่ว่ายังไม่ได้ตัดคลิปตอนนี้ตอนนี้เดี๋ยวจะไปขนของของของอะไรกับของกับเพลินนะโอเคนะตรงนี้เก็บของ <sighs> แอบใจหายเหมือนกันนะห้องนี้แต่ว่าไม่เป็นไรอย่างน้อยมี item เพิ่มความน่ารักของเราอยู่ตรงนี้ลืมจริงด้วยครั้งที่แล้วโอ้แล้วก็มีซอสสุดยอดนี่ซอสนี้ซอสนี้ อันนี้คือซีอิ๊วสุดยอด ที่เพลินไม่ชอบแต่ว่ากูชอบนะอันนี้ไม่ได้โฆษณาเขานะแต่ว่ากูชอบโอเค เดี๋ยวเก็บของก่อน ตอนนี้ขนของหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วเยอะมากแต่จริงๆต้องมีอีกรอบหนึ่งนะอีกรอบหนึ่งก็คือมาขับพาใบเตยกลับไปนะแต่ว่าอีกรอบหนึ่งน่าจะตื่นเต้นแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันว่ามันเป็นอะไรแต่ตอนนี้ขนของเต็มแพ็คแน่นเอียดแผนของเราก็คือเดี๋ยวเราจะออกไปหาอะไรกินกันก่อนหาอะไรกินเสร็จแล้วก็ไปชาร์จไฟเฮ้ยหรือว่าไปปั๊มชาร์จไฟที่มันมีหาอะไรกินแต่มันก็ไม่มีแล้วปะวะตอนนี้หรือมันมีวะอ้าวไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละก็คือหาอะไรกินชาร์จไฟไปกรุงเทพไปที่ห้องกูก่อนเพื่อจะตัดคลิปวันนี้ตัดคลิปวันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเอาของลงที่คอนโดเพลินนะก็เดี๋ยวรอดูกันว่าเป็นยังไงโอ้เหนื่อยมากเลยกูหิวขนของยังเยอะเลยวันนี้แต่สนุกดีเวลาที่กูขนของอะกูจะสนุกกับการที่ว่าจัดของเว้ยคือไอการขนลงมาแพ็คลงมาไม่ค่อยชอบแต่ชอบแบบจัดของยังไงให้มันไอเนี่ยส่วนใหญ่กูก็คือจัด fail จากที่เพลินเห็นนะนะโอเคเดี๋ยวยังไงไปหาข้าวกินกัน ขนของกลับมาถึงห้องเรียบร้อยนะสรุปไอ้กล่องนี้เราก็ไม่ได้เอาไปขนแต่ว่าก็ขนของมาเยอะแยะเดี๋ยวจะตัดคลิปวันนี้แล้วนะยังไงเรื่องของการย้ายของนี่ว้าไปดูกันพรุ่งนี้รอดูกันพรุ่งนี้แต่ว่าเดี๋ยวคืนนี้เราจะไปนอนที่คอนโดเพลินนะแต่ว่าจะรีบตัดคลิปให้เสร็จก่อนเพราะว่าการที่ไปนอนคอนโดเพลินก็คือพรุ่งนี้เราแบบตื่นกูประชุมประชุมอะไรเงี้ยกูจะได้เริ่มขนของช่วยเพลินเลยนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเออ Dolphin มันขนดีจริงๆนะเว้ยเออสุดยอดนี่ของเพลินนี่ประมาณสองรอบหมดอีกรอบนึงนี่คือแบบเศษๆนะใช่ปะประมาณนั้นนี่เพลินกำลังดูพี่กงยูอยู่มันชื่อเรื่องอะไรนะ
ก็ปิ้ง
กอบบินไม่รู้เหมือนกันนะ
ใช่เฟิร์นดูช้าไปห้าหกปี
เพลินดูช้าไปห้าหกปีนั่นแหละโอเคเดี๋ยวไปตัดคลิปก่อนเดี๋ยวรีบไป